Good morning, student. Welcome back to English with Teacher Pla. How are you? I am wonderful to see you. I hope you are happy to learn English with me. หวังว่าเด็กๆทุกคนจะสบายดีกันนะคะ และมีความสุขทุกครั้งที่ได้เรียนภาษาอังกฤษกับ Teacher ก่อนอื่นเราไปทบทวนกันก่อนเลย Let's go!
The living room. This is a sofa. This is a lamp. This is a toy. This is a picture. This is a door. This is a window.
จากเนื้อหาคราวที่แล้วเด็กๆได้ฝึกภาษาอังกฤษครบทั้ง4ทักษะแล้วหรือยังคะ Listening, Reading, Writing and Speaking อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอ 10 คะแนนของ Teacher ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ทำนะ And today we will talk about color. Color.
Red, yellow, green, purple, blue, white, pink, black.
ถึงเวลาเรามาอ่านออกเสียงตาม Teacher กันอีกครั้งนะคะเด็กๆ Look at the word and repeat after me. Red, red. Yellow, yellow. Green, green. Purple, purple. Blue, blue. White, white. Pink, pink. Black, black. เราเรียนคำศัพท์เรื่องสีกันไปหลายครั้งแล้วนะคะ เด็กๆยังจำได้หรือเปล่า คราวนี้เราลองมาฝึกแต่งประโยคง่ายๆกันค่ะ Sofa, the sofa. The sofa is brown.
Door. The door. The door is blue. เราจะใช้เจ้า the ตัวนี้นะคะในการบอกสิ่งของนั้นนะคะแบบเจาะจงลงไประหว่างผู้พูดกับผู้ฟัง เราจะได้เรียนรายละเอียดที่มากขึ้นนะคะในระดับชั้นต่อๆไปนะ คราวนี้ลองมองไปรอบๆตัวนักเรียนสิคะว่าเจอสิ่งของอะไรบ้างไหม Look around your house and try to say in English. ลองมองไปรอบตัวเด็กๆดูนะคะว่ามีสิ่งของอะไรบ้างที่เราจะนำมาพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ เป็นการฝึกตัวเองนะคะ เอ๊ะมีอะไรบ้างเนาะ Do you know what is that? Box. Box. The box. The box. The box is black. The box is black. Chair. Chair. The chair. The chair. The chair is green. The chair is green. Now your turn. คราวนี้ถึงเวลาเด็กๆนะคะ ลองมองซ้าย มองขวาดูนะคะว่าจะแต่งประโยคอะไรให้teacher ได้ฟังกันบ้าง Good job. Very good. เก่งมากเลยนะคะ ฝึกแต่งประโยคกันบ่อยๆนะ เด็กๆจะได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะ เรามาดู worksheet number 1 กัน Look at the picture. Listen, read and color. ให้นักเรียนอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกัน และระบายสีตามที่ประโยคกำหนดให้ถูกต้องค่ะ
Read and color. The sofa is green. The toy is purple. The door is blue. The lamp is pink. The cat is red. The dog is yellow.
มาดูกันต่อที่ worksheet number 2 นะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามโจทย์ที่กำหนดจำนวน 2 ครั้ง แล้วทำแบบฝึกหัดกันค่ะ Listen and read. Listen and read.
The sofa is green. The toy is blue. The door is red. The sofa is green. The toy is blue. The door is red.
Look at the picture and write. เราจะเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนคำตอบให้ครบทั้ง 3 บรรทัด แต่งประโยคโดยเริ่มที่เติมคำศัพท์ให้ถูกต้อง และทำประโยคให้สมบูรณ์ มาดูข้อที่ 1 กันค่ะ บรรทัดแรก What is this? What is this? คืออะไรคะ Sofa Sofa. Next, the sofa, the sofa. And the last one, the sofa is green. The sofa is green. ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คราวนี้เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้องได้เลยค่ะ ต่อมาเป็น worksheet number 3 นะคะ ให้เด็กๆเขียนเรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้องค่ะ Rewrite Rewrite. และ worksheet สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ worksheet number 4 ให้นักเรียนวาดสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ระบายสี เขียนคำศัพท์ และแต่งประโยคอธิบายสิ่งของนั้นให้ถูกต้องตามที่ได้เรียนมา Draw, color and make sentence. ใครยังทำไม่ได้ลองย้อนกลับไปดูที่คลิปวิดีโอได้อีกครั้งนะคะ